สวัสดีค่ะ พบกับช่องพังยายดอกแก้วนะคะ วันนี้มาพบกับคุณยายนะคะ ดอกแก้วนอนหลับตอนกลางวันอีกแล้วนะคะ คุณยาย วันนี้อากาศดีนะคะ ยายก็เลยนอนของีบหลับอีกสักหนึ่งวันนะคะ คุณยายดอกแก้วบอกนะคะ วันนี้อากาศดีนะคะ สังเกตจากลมนะคะ ลมก็เย็นๆนะคะ ยายก็ขอนอนอีกแล้วนะจ๊ะยายจ๋า แล้วก็เมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนก็ฝนตกหนักทั้งคืนเลยนะคะ คุณยายก็น่าจะหนาวนะคะ ฝนสาดนอนไม่ได้ คุณยายก็เลยขอนอนกลางวันแทนนะคะ นี่จ้า ท่านอนเหมือนเดิมเลยนะคะยายอากาศดีดีลมก็เย็นเย็นมีความลืมตาขึ้นมามองแม่ควานด้วยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ลุกนะคะ นอนต่อจ้ะนอนหลับตาพลิ้มสบายเลยนะคะ คุณยาย คุณยายจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าว่ากลางคืนนะคะ ฝนตกหนักๆนะคะ อากาศเย็นนอนไม่ได้นะคะ คุณยายก็จะมานอนกลางวันแทนนะคะ กินหญ้าอิ่มแล้ว อากาศดีๆนะคะ คุณยายก็จะทิ้งตัวลงนอนนะคะ เมื่อวานคุณยายก็นอนนะคะวันนี้ยายนอนอีกเหมือนเดิม ม้วนงวงเหมือนเดิมนะคะ <laughs> ยายยังมีความลืมตาขึ้นมามองอยู่นะคะ เมื่อวาน วันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เมื่อวานยายนะคะ แม่ควานถ่ายคุณยายเมื่อวานแม่ควานไม่กล้าใช้เสียงนะคะ เพราะว่ากลัวคุณยายตื่นนะคะ มีบางครั้งที่คุณยายลืมตาขึ้นมามองนะคะ ให้รู้ว่าเป็นใครนะคะ แล้วก็หลับต่อนะคะ วันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ลืมตาขึ้นมามอง ให้รู้ว่าเป็นใครนะคะ ยายก็หลับต่อเหมือนเดิมนะคะ ท้องกลมบล็อกเลยนะคะ กินอิ่มนะคะ ก็จะมีแดดส่องบ้างเล็กน้อยนะคะ ไม่เป็นอุปสรรคต่อการนอนของคุณยายดอกแก้วนะคะ วันนี้ลมเย็นนะคะ น่าจะเป็นเพราะ ฝนตกเมื่อคืนด้วยนะคะ บางทีก็จะมีไก่มากวนคุณยายบ้างนะคะ ไก่มาเขี่ย กินเศษหญ้าที่คุณยายกินเหลือนะคะ คุณยายก็ไม่ตื่นนะคะ ขี้เศร้ามากเลยนะคะ คุณยายดอกแก้ว มีความกลนด้วยนะคะ หลับสบายเลยยาย นอนที่เก่าเวลาเดิมเลยนะคะ คุณยายดอกแก้วเมื่อวานก็นอนอยู่ฝั่งทางนี้นะคะ นอนท่านี้เลยนะคะ บรรยากาศเป็นใจมาก เหมาะแก่การนอนกลางวันมากๆเลยของคุณยายดอกแก้ว ไม่รู้ยายฝันหรือเปล่านะคะ ลืมตาขึ้นมามองแม่ควานอีกแล้วยาย กลนนะคะ กลนเหมือนเดิม นอนข้างๆหลุมที่คุณยายขุดไว้นะคะ <laughs> เออ กลนค่ะกลน เวลากลางคืนคุณยายก็จะนอนท่านี้นะคะ กลางวันก็นอนท่านี้ท่าเดียวกันนะคะ แม่ควานก็จะปล่อยให้คุณยายนอนหลับนะคะ ไม่อยากกวนคุณยายนะคะ ให้คุณยายได้นอนพักผ่อนนะคะ นอนกลางวันเต็มที่เต็มอิ่มไปเลยนะคะ ตื่นขึ้นมาก็จะได้กินหญ้าต่อนะคะ ช่วงนี้ก็ให้คุณยายนอนยาวๆไปเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แวะมารับชมคลิปน่ารักน่ารักของคุณยายนะคะ ฝากกดติดตามพังยายดอกแก้ว กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะ ครอบครัวคุณยายดอกแก้วช้างชาราตกงานนะคะ พังยายดอกแก้วจ้า ขอบพระคุณมากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กลนเสียงดังเลยนะคะ สวัสดีค่ะ